สองเสน่หา ละครช่อง 3ที่กำลังดำเนินเรื่องไปอย่างเข้มข้น และใกล้ถึงบทสรุปเต็มที เรียกได้ว่าตอนนี้ชีวิตของตัวละครเดือนหยาดกำลังมาถึงจุดดิ่งอย่างแรง โดยเส้นทางที่เธอเลือกเดินเอง ซึ่งตรงกันข้ามกับชีวิตน้องสาวฝาแฝดของเธอ พิลาดหลัก ที่ตอนนี้ชีวิตกำลังไปได้สวย โดยเฉพาะความรักที่พิลาดหลักมีให้กับวาริศ และด้วยเหตุผลนี้ เดือนหยาดจึงไม่พอใจที่น้องสาวได้ดีกว่าเธอไปทุกอย่าง จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เธอพร้อมทำลายพิลาดลักษณ์เพื่อให้ตนเป็นที่หนึ่ง ถึงแม้ละครเดือนหยาดจะร้ายแซ่บแรงแค่ไหน แต่บอกเลยว่าแฟนๆต่างก็เทใจให้เธอไปเต็มๆ แถมยังลุ้นไปกับเส้นทางชีวิตที่เธอเลือกเดินตลอดทั้งเรื่อง